คนในมือทุกนาทีนั้นทำชีวิตของเราให้สั้นลงมันคงไม่ดีถ้าหากจะทิ้งความฝันในกองไว้ในเมื่อเธอในเมื่อฉันไม่วันจุดหมายจะแสนไกลจงเปลี่ยนความฝันให้เป็น
ถ่ายถ่ายแล้วก็ก็เริ่มใช่ปะ
เออก็ก็เริ่มเออ
เริ่มเลยนะ เริ่มเนาะ <laughs> สวัสดีครับ รายการเปิดใจ Dara ครับผมวันนี้เรามาอยู่กับคุณจิรกิจกันทวงศ์ครับผมเขาเป็นนักแสดงนำ
ก็ยังไม่ถ่ายกู
คุณครับ ซีเรียสไหมครับ มือโทษตากล้องครับผมเขาเป็นนักแสดงนำจากหนังเรื่อง The Change หรือว่าจุดเปลี่ยนนะครับผมเป็นหนังสั้นคุณธรรมฉลองพระสังฆราชครบรอบร้อยปีเนาะร้อยปีเนาะ
จุดเปลี่ยน ร้อยปี
เนาะโหอยู่นาน
โอ้อยู่นาน
ก็วันนี้ก็อยากจะ
เขาตายแล้วครบรอบตายร้อยปี
อ๋อเหรอ
เอาเหรอเอาตาย
เฮีย
ตายชิบหาย
วันนี้ก็อยากจะ รู้เกี่ยวกับชีวประวัติของคุณจิรกิจกันทวงศ์ครับผมว่าเขามีชีวิตการเป็นอยู่กินอยู่ยังไงอยู่ที่ไหนอาศัยยังไงเป็นมนุษย์แบบไหนครับผม ก็อันดับแรกเลยครับ
ไอ้สัตว์มึงอยู่มนุษย์มนุษย์ยุงหินนะไอ้สัตว์
ลุงอินเหรอ
เออ
เก่าเว้ย
เก่า
เก่าเก่า
กูรุ่นพ่อมึง
พ่อเหรอ
เออพ่อ
เอาเพื่อนพ่อโอ้
เอาก็เพื่อนพ่อเออไอ้สัตว์พอ
ยเพื่อนพ่อ อย่าไปไร้สาระกับมันเลยนะครับก็คือว่าอยากให้คุณเล่าชีวิตเกี่ยวกับประวัติครอบครัวผมว่าเกิดที่ไหน ใครตายไปแล้วบ้างครอบครัวโคตรเง่าอยู่ที่ไหนครับเกิดประมาณประมาณเนี้ยลอง simple
กูว่าเกิดจากท้องพ่อท้องแม่นะกูคงไม่เกิดจากกระบอกไม้ไผ่
อืม
ของพ่อนี่ไข่พ่อ
อ๋อ
ไข่พ่อกูดิ
ท้องพ่อแล้วแล้วแล้วแม่มึงไม่ท้องเหรอ แม่ไม่ท้อง
ก็ไข่พ่อกูท้องแม่มา แม่มึง
แม่มึงเลยแม่กูอะ
ก็ไข่พ่อ
โอเคครับ
ไข่พ่อกูก็ท้องแม่กูดิเออกูก็ต้องเกิด
อ๋อ ครับ
ท้องแม่กู
ต่อเลยครับต่อเลย
ถ้าถ้าเป็นไข่พ่อมันจะเป็นไงวะ
ก็เป็นเขาไม่ท้องกับแม่มึงดิ
ไข่พ่อกูก็ท้องกับแม่มึงไง
แต่ท้องกับแม่มึงก็ได้
อืมไม่ได้หรอกไม่เหมือนกัน
อ่าแล้วกู
อ่ะต่อดิ
ต่อเลยครับผม
แม่กับมึงอายุห่างกันสิบสี่ปีเองเหรอ
ว่า ผมก็เกิดที่เชียงใหม่นะฮะ ก็อยู่โรงพยาบาลนะ
เรามาทำหาที่อยุธยา
บ้านบ้าน กูก็ตามแม่กูมา
หาแม่แม่ทำหา มาหาแดก
มาหาแม่มึง
แม่เหรอเออดีถึงว่าถามถาม
เออ แม่กูมาทำงาน
อืม
มาทำเปิดร้านทำงาน
เออแล้วมึงทำงานกับแม่ไหม
ก็ทำงาน กูทำงานเป็นนักเรียนกูได้เงินเดือน
เป็นนักเรียนแล้ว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 ทำไมไม่ไม่เรียนไม่เรียนที่นู่นแล้วกลับมาพักที่นี่แล้วก็กลับมานอนกับแม่แล้วก็เช้าก็ไปเรียนที่เชียงใหม่
มึงลองทำแบบกูไหม
ไม่เอาไม่ไม่เกิดไกลขนาดนั้น
เออมึงก็มึงก็ไม่ต้องทำ
อืม
อืมขนาดกูเกิดไกลกูยังไม่ทำเลย
ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ
อืม อย่าให้กูเล่าอะไรกัน
เออก็อยากจะทราบว่าเออ การเป็นอยู่ของคุณเป็นไงคุณเรียนอยู่ชั้นไหนตอนนี้อ่ะตอนนี้เลยดีกว่าเจาะใจคุณเลยคุณรู้สึกยังไงครับกับการที่ทางเอ่อ เอส ซี Studio ของเราเลือกคุณมาเป็นนักแสดงนำนะครับผมเป็นตัวเอกของเรื่องเลยครับ
บอกตรงว่า แค่วันเดียวนะอารมณ์กูมีสี่อารมณ์อะ ซึมเศร้าเหงาแหงเหี้ยอะไรมากหนาก็ไม่รู้ ทั้งร้องไห้ทั้งหัวเราะอยู่ดีแม่งก็ให้กูหัวเราะ
อืม ผมเข้าใจแล้วครับผมผมเข้าใจแล้วครับว่าความรู้สึกของเขาเป็นยังไงก็อยากจะ ถามคุณว่า ฉากไหนเป็นฉากที่ยากที่สุดในตอนที่ทำหนังเรื่องนี้
ฉากเศร้าแล้วมาร้องไห้ครับ
ฉากเศร้าแล้วมาร้องฉากฉากเศร้าแล้วมาร้องไห้
อือฮึ
มันมันก็ต้องมันก็ต้องไปกันครับเศร้าก่อนแล้วถึงจะร้องไห้เพราะถ้าถ้าหัวเราะแล้วร้องไห้มันยาก
มันต้องร้องไห้ก่อน
ร้องไห้ก่อน
แล้วมันถึงจะเศร้าได้
แล้วถึงจะเศร้าได้ อ่าเท่าที่จำได้นะครับหลายเทคมากเลยนะครับฉากเข้าบ้านเนี่ย
ฉากหัวเราะครับ
หัวเราะนะ
ครับผม
หัวเราะ
คุณต้องดูประตูไม่ได้ปิดนะครับฉาก
ยาก ผมจำได้ว่าฉากนี้เป็นฉากที่แบบเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์มากเลยครับทำให้ทุกคนในกองอึ้งทึ่งน่าเสียวเลยครับผม
กูก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก
ไม่ทราบ ไม่ทราบว่าคุณใช้
มาตัวไหนแม่งไม่ปิดประตูกูเอง
ผมคิดว่า
โทษที
อ่าแล้วคุณคิดว่ามีอุปสรรคใดบ้างครับใน การที่คุณถ่ายทำเรื่องนี้ครับผม
อุปสรรคอะ
ครับผม
พวกมึงนี่ไง
พวกมึงเลยครับผมพวกมึงทุกคนเลยนะครับ
พวกมึงทุกคนเลย
ก็อยากจะถามคำถามอีกข้อหนึ่งนะครับ อยากจะให้คุณอั๋นเนี่ยช่วยอธิบายแล้วก็ เล่าบทย่อของเล่าบทหนังละครเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังครับผม
ก็ผมเลวนะครับแล้วผมก็เป็นคนดี ครับ
เป็นคนเลวที่จะกลับตัวนะครับผมจำได้ว่าในหนังนี่แม่ตายป่ะครับ
ครับแม่ตายครับแม่งตาย
แม่ตายแม่ตายนะโอ้แม่ตายเลย
ครับผมแม่งตาย ครับ
น่าเสียดายเนาะแม่แม่ตายแม่แม่เป็นไรแม่เป็นไร
แม่งตาย แม่งตาย
ในเรื่องในเรื่องเป็นไร
แม่กูก็เป็นคนดิ
อืม
เห็นแม่กูไม่มีแพนด้าปะ
จะบ้าเหรอเป็นคนเป็นคนอะไรตาย มึงตอบเป็นคนเชียงใหม่กูตบเลยนะ
เออแม่ง
คนไทยปะวะ
แม่งเป็นคนไทย
เหรอ เฮีย กูอยากทราบว่าสาเหตุในการตายของแม่ในเรื่องนี้
ว่าพวกมันไม่ได้คิดหรอกอยู่ดีก็ล้มล้มล้มลงไปตาย
มันไม่ได้คิด ล้มลงไปตายอยู่ดีก็ตาย
เออ
ตายมีสาเหตุ
ตาย
ใส่ Death Note แน่เลยไอ้เหี้ยแม่งดู Death Note เยอะไปพวกนี้
กูว่า แม่งคนเขียนบทแม่งไม่คิดมาไง
โอ้น่ากลัว
อย่าให้กูรู้นะไอ้เหี้ยคนไหนเขียนบทเนี่ย
รู้เลย
ใคร
สิริชัย
เอฟ ว่าไม่ใช่หรอก
ใคร
ต้องน่าจะเป็นไอ้แข็งแรงนี่แหละต้องเป็นคนต้นเรื่องนะ
บ้า บ้าเปล่า
จริง
บอกให้แม่ตาย
แม่งตายอ่ะ
<laughs> แล้วสุดท้ายนี้ครับของรายการเจาะใจ Dara เราอยากจะให้คุณสิริเกียรติกันทวงศ์ได้ฝากหนังเรื่องนี้กับผู้ชมนะครับว่าจะ on air ใน YouTube วันไหนจะปล่อยวันไหนครับก็สำหรับการแข่งนะครับจะเริ่มแข่งวันที่สิบสี่เอ่อสิบสี่สิงหาคมใช่ไหมครับสิบสี่สิงหาคมพรุ่งนี้จะเป็นวันศุกร์นะครับผมแล้วก็
ใช่ ส่งเสร็จก็
ถ้าเกิดถ้าเกิดจะลง YouTube นะครับผมก็คงจะเป็นสองอาทิตย์หลังจากแข่งเสร็จหรือไม่ก็หลังจากประกาศผลเลยนะครับผมอยากให้คุณอั๋นฝากผลงานด้วยนะครับ
ก็
ก็ให้ทุกคนมาติดตามเยอะนะครับผมเรื่องนี้เรื่องนี้อัดคุณอั๋นเนี่ยครับลงมือแสดงเต็มที่แล้วว่าผมก็ทุ่มทุ่มใจเต็มที่นะครับผม
ก็อยาก แทบจะร้องไห้เลยครับ
สุดยอดเลยครับผมแทบร้องไห้คุณอั๋นครับแล้วก็อยากจะให้พูดชื่อเรื่องหนังให้ทุกคนได้ทราบครับจุดเปลี่ยน The Change ครับติดตามได้ อยู่ที่ไหนนะครับ YouTube ใช่ไหมครับอยู่ที่อยู่ที่ YouTube ครับผม
ถามจริงกูได้พูดสักคำยังเนี่ย
ครับผม
มันบ่นทั้งหมดเลยนะครับ
สามารถ follow คุณอั๋นได้นะครับที่ Facebook อะไรครับ Facebook ชื่อ Facebook นะครับจิรกิจกันทวงศ์ครับผม
ฟ้องร้องนี่กูใช่ไหม
อ่ะ
ถ้าฟ้องร้องนี่กู
คุณมึงเลยครับ
ถ้าชมเชย
ฮะ
ถ้าชม
ชมเชยอ๋อชมเชยว่า Facebook ผมครับสิทธิชัยแข็งแรงเป็นภาษาอังกฤษครับผม S I T T I C H A I K H A N G L A N G แอดมาเยอะนะครับผมไม่รับหรอก
ไอ้ สัตว์
ก็
กูให้
จบแล้วมึงอยู่ทำไมมึงก็ไปดิเอ้า จบแล้วไป ไปแล้วทุกคน ยอมกูเป็นตัวกูเป็นเพศกูออกกูโกนไปแล้ว
มึงงั้นเดี๋ยวกูถ่ายใหม่ให้เลย
ไม่ต้องดูเพื่อนดูจะโดดน้ำตายเนี่ย
ส่งอ่ะ
แม่งทำเหมือนหมาใกล้ตายไงมึง
ต้องถอดกางเกงด้วยเหรอ ถอดด้วยเหรอ เออ กูยังสงสัยเลยเนี่ย เอาผ้า เอา
กำลังทำการหาขันไปราดน้ำ
แย่ อยู่ประตูห้องน้ำเนี่ยก็ต้องถูก ล็อกกุญแจ
เนี่ยล็อกทุกห้องนี่ห้องน้ำส่วนตัวเนี่ย
ว่าว่า
เขาใช้คีย์การ์ดป่ะครับ